ห้า เคล็ดลับแก้ปัญหาสำหรับสาวผิวหน้าที่อ้วนแล้วมีแก้มห้อยคล้อยย้อยย้วยนะคะ ในอดีตนะคะครูธัญก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้วนเหมือนกัน แล้วก็หน้าห้อยหน้าย้อยมากเลย แล้วครูธัญเนี่ยก็หน้าเรียวได้โดยที่ไม่ได้ศัลยกรรมเลย ช่วงหน้าคล้อยหน้าย้อยนี่อายุ ยี่สิบ กว่านะ แต่ปัจจุบันนี้ครูธัญย่าง สี่สิบสอง แล้ว ฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูธัญจะมาแชร์เคล็ดลับจะมาสอนเคล็ดลับที่ทำให้คุณเนี่ยหน้าเรียวได้แบบง่ายๆนะคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงว่ามันจะเจ็บไหม หรือว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะเทคนิคนี้คุณทำตาม คุณก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ได้เลยค่ะ และทำไมคุณถึงจะช้าล่ะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการนวดหน้าทุกครั้ง เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดกันค่ะ ครูธัญนะคะ ไว้วางใจในการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย Deep Cleansing Cream นะคะ คุณจำไว้เลย อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวหน้าอ่อนเยาว์นะ คุณจะต้องรักษาความชุ่มชื้นของผิวหน้าไว้ให้ได้ และในวัยผู้หญิงอายุ สี่สิบ กว่านะคะ ความชุ่มชื้นของผิวมันไม่มีเหมือนเดิมแล้ว เราจำเป็นที่ต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้นของผิวเราตลอดนะคะ สองเลยนะคะ ทุกครั้งในการนวดหน้าเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้นความแข็งแรงให้กับผิวครูธัญนะคะ ก็จะไว้วางใจในการใช้ ตัวคอลลาเจน ซึ่งตัวนี้นะคะครูธัญใช้มาเอง หก ปีเต็มแล้วค่ะ ย้ำเลยว่า หก ปีเต็มนะจ๊ะ ใช้เนี่ยการันตี เพราะปัจจุบันนี้อายุย่างเข้า สี่สิบสอง ก็ยังใช้อยู่ หน้าครูธัญที่เห็นนะคะ ไม่ได้ศัลยกรรมเลยนะ ทำเพียงแค่อย่างเดียว จมูกแค่แท่งนี้แท่งเดียวนี่แหละค่ะ ที่ทำนอกนั้นไม่ได้ทำเลยนะจ๊ะ พอหลังจากเติมความชุ่มชื้นนะคอลลาเจนจะช่วยเรื่องอะไร ความแข็งแรงให้กับผิว ความยืดหยุ่นให้กับผิว แล้วก็มันจะเป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งมีไฮยาลูรอนผสมอยู่ด้วยนะคะอ่าพอเราเติมไปแล้วนะ แต่ถ้าแบบสาวๆคนไหนแบบผิวแห้งหนักๆ ผิวแห้งจัดๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมตัวน้ำมันมะรุมไปด้วยนะคะ ตัวนี้แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เพียงแค่ หนึ่ง สอง หยดพอเห็นไหมคะ สองหยดลงฟลึบฟลึบแล้วก็ ทำเป็นรูปตัว วี นะจ๊ะ อย่างนี้นะ ย้ำนะจ๊ะว่าให้ทำเป็นรูปตัว วี อย่าทำแบบดันขึ้นอย่างนี้ เพราะมันจะทำให้เกิดริ้วรอย อ่ะ มาเริ่มกันค่ะ วันนี้อุปกรณ์ที่ครูธัญใช้นะคะ จะใช้ jade roller นะคะ กลิ้งลงไปอย่างนี้ กลิ้งก่อนนะคะ กลิ้ง เวลาที่เรากลิ้งไปนะคะ กลิ้งตามแนวนี้ เวลาที่คุณกลิ้ง ก่อนที่คุณจะเริ่มกลิ้งนะ คุณลองสังเกตก่อนว่า เฮ้ย ใบหน้าของเราเนี่ย ฝั่งไหนใหญ่กว่ากัน ฝั่งไหนเล็กกว่ากัน ให้เราเริ่มต้นในฝั่งที่ใหญ่ก่อน เพราะฝั่งที่ใหญ่เนี่ย คือฝั่งที่กล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยวนะคะ อ่า ถ้าเราเจอกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยว เราจะรู้สึกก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 ึก คุณรู้ป่ะ ถ้าแก้ก้อนนี้ได้ หน้าคุณจะเรียวขึ้นเยอะมากๆ บางคนรู้ปุ๊บ โอ้โห ทำใหญ่เลย อย่านะคะ ทำแค่พอประมาณ อย่าทำหนักมาก เพราะไข้คุณอาจจะขึ้นได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เห็นไหม ไปตรงนี้ปุ๊บนะคะ จากมุมปากขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ กลิ้งได้เลยท่านี้ฟึบนะคะ ขึ้นไป การที่เราจะนวดหน้านะคะ เราควรที่จะต้องคลายกล้ามเนื้อ บนใบหน้าก่อน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมนะคะ บนใบหน้า จะทำให้เซลล์ต่างๆบนใบหน้าได้รับสารอาหารแบบเต็มที่ ผิวเราก็จะสวยใสเปล่งปลั่งนะคะ และการที่เราใช้ jade roller กลิ้งลงแบบนี้ มันจะช่วยผลักครีมลงสู่ชั้นผิวหน้าได้ด้วยค่ะ กลิ้งแบบนี้นะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะ คุณเห็นไหมผู้หญิงที่มีเนื้อห้อยๆตรงนี้ลงมา อ่า เราใช้ตัวนี้ เก็บใต้บริเวณคอตรงช่วงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ jade roller กลิ้งบริเวณตรงช่วงคอ ตรงช่วงนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นจุด ต่อมน้ำเหลือง ท่านี้ ถ้าคอบ่าไหล่ตึงเยอะนะคะ ให้คลายด้วย ตัวนี้ค่ะ กัวซา สบายมากนะคะ คลายตรงจุดนี้นะ คุณรู้ป่ะ หน้าคุณจะใสมาก เพราะว่าตรงนี้คือจุดต่อมน้ำเหลืองใหญ่ ตรงน้ำเหลืองมันคือตัวกักเก็บซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพ และถ้าเรานะคะ กระตุ้นแบบนี้ มันเหมือนกับการที่เรากวาดขยะทิ้งอะ ปุ๊บ เน้นตรงช่วงบริเวณตรงช่วงนี้ เห็นไหมคะ คนที่มีห้อยๆลูกๆตรงนี้มานะคะ เห็นไหมตามภาพเลย จะเป็นห้อยๆลูกๆตรงช่วงนี้นะคะ กวาดตรงช่วงนี้ไป มันจะเป็นลูก มันจะเป็นลูกตรงช่วงนี้นะคะ ให้คุณกวาดตรงช่วงนี้ บางคนจะห้อยมาถึงตรงนี้เลยเห็นไหม คุณก็ใช้สันตรงนี้นะ กวาด ลองแก้มลองมุมปากกวาดได้ ตรงนี้มันจะเข้ามุมได้ลึกกว่า jade roller นะคะ นะ รับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หรือบางคนถ้าไม่ถนัดนะคะ ใช้มุมด้านนี้ก็ได้ แต่มันจะเข้าโค้งไม่ค่อยโอเค ใช้มุมด้านนี้ดีกว่า หลังจากนั้นนะคะใช้มือของเรานะ ทำแบบนี้ เห็นไหมทำแบบนี้และล็อกลงไป ไปที่ติ่งหูบริเวณตรงช่วงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงช่วงมุมปากช่วงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ช่วงตรงร่องแก้มบริเวณตรงช่วงนี้ใช้สันมือตรงนี้นะคะดันแบบสี่สิบห้าองศานะห้ามดันขึ้นนะเกิดริ้วรอยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก็บอีกทีหนึ่ง หนึ่งช่วงนี้นะจากคางตรงนี้มาช่วงนี้เห็นไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า หกมุมปากใช้แบบตะเกียบคู่วางที่ปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณดูหน้าครู แป๊บเดียวก็เรียวแล้วเห็นไหมคะเพียงแค่เทคนิคง่ายๆนะคะถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการเทคนิคแบบนี้นะคะครูธัญมีเปิดคอร์สสอนแล้วไม่ว่าคุณจะเรียนเป็นอาชีพหรือมาเรียนแบบนวดหน้าตัวเองหรืออยากจะเรียนทางออนไลน์นะคะครูธัญมีสอนหมดแต่ถ้าวันนี้ใครบอกว่าครูคะหนูอยากได้เซตนี้มากๆเลยค่ะหนูชอบมากๆเลยค่ะมันง่ายมากนะคะครูบอกเลยว่ามันคุ้มมากนะคะตอนนี้คอร์สออนไลน์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเพียงแค่คุณสมัครเรียนนะคะครูธัญฟรีอุปกรณ์ชิ้นแรก หนึ่งกระเป๋าค่ะสอง cleansing cream สอนตั้งแต่การทำความสะอาดผิวหน้าสครับผัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวคุณใสนะคะรูขุมขนกระชับตัวคอลลาเจนช่วยเพิ่มความแข็งแรงความยืดหยุ่นความชุ่มชื้นให้กับผิวและ firming mask ตัวนี้นะคะใช้บำรุงผิวหน้าทุกวันหน้าคุณจะนุ่มจะเด้งเหมือนมาร์กหน้าทุกวันเลยค่ะและตัวน้ำมันบำรุงตัวนี้ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนหน้าคุณจะใสมากๆนะคะและอุปกรณ์ที่ทำให้คุณสวยได้อีกนะคะก็คือตัว jade roller แล้วก็ตัวกัวซานี่แหละค่ะครูธัญสอนทุกเทคนิคทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะในคอร์สออนไลน์นะคุณซื้อคอร์สเรียนแถมฟรีชุดอุปกรณ์กระเป๋าเซตนี้ไปเลยค่ะและต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะนี่ค่ะแถมสบู่หัวใจนะคะสบู่มะรุมซึ่งมีหิน rose quartz นะคะใส่เข้าไปในนี้บอกเลยว่า rose quartz คือสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาเสน่ห์นะคะอยู่ในนี้บวกกับน้ำมันมะรุมนะคะมะรุมมาต้มแน่นอนมีสินค้าจำนวนจำกัดนะคะรีบสั่งนะคะถ้าสั่งช้าหมดเดี๋ยวว่ากันนะ ไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้เลยค่ะ หน้าสวยได้ง่ายๆ เพียงแค่ราคาหลักพัน คุณเรียนรู้แค่ครั้งเดียว แต่คุณรู้เทคนิคสร้างหน้าเด็กได้ตลอดชีวิตนะคะ ยิ่งนวดหน้าหน้ายิ่งเด็ก ดูหน้าครูธัญค่ะ การันตีและ confirm ได้เลย รู้อย่างนี้แล้วจะช้าทำไมคะ รีบมาสร้างหน้าสวยหน้าเด็กกันดีกว่าค่ะทำได้แบบง่ายๆนะคะ ยิ่งทำประจำหน้ายิ่งเด็กแน่นอน สี่ วันนวดที สี่ วันนวดที รับรองค่ะ สี่ ครั้งคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์แบบชัดชัดชัดเจนจ้า พิมพ์คำว่าสนใจด่วนนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ